มาเด้อจ้า สิพามาแกงเห็ดฟางจ้ะ เห็ดฟาง หม้อเดือดแล้วนะคะ หม้อเดือดแล้วค่ะ เห็ดลงไป โอ้ย ไปหาถ้วย เอ้า เนี่ย แกงแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะคะมื้อนี้ เอามะเขือเคียลงไปก่อนเด้อ มะเขือเคียลงไป นี่ โอ้ กระตุกขำ กระตุกขำ นี่ เอามะเขือเคียลงไป แกงใส่ผักหวานเด้อจ้ะ แกงใส่ผักหวาน ผักหวานเก็บมาใหม่ๆ อากาศหนาวมื้อนี้ หนาว แกงใส่ผักหวาน เดี๋ยว ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าลงไป ครัวจำเป็น <laughs> มื้อนี้มาอยู่ครัวจำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ครัวชั่วคราว น้ำปลา ข้าวหล่น ผงนัว อยากแซ่บก็ใส่หมดซองนะแซ่บ <laughs> อยากแซ่บก็ใส่หมดซองนะ แซ่บ ถ้าไม่อยากแซ่บก็ใส่หมดซองเข้าไปนี่ เปิดบ่ได้ โอ้ย เปิดบ่ได้ อ่ะ วางก่อน เปิดบ่ได้ เดือดแล้วนะจ๊ะ ชิม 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 ชิมดูก่อนเด้อ เดือดละ คั่วจำเป็น หวานคัก หวานอัน อิหยังเกาะ หวานอัน หวานเห็ดฟาง หวานเห็ดฟาง สุกแล้ว แซ่บขนาด เราก็จะเอาผักหวานผึกลงไป ผักอีตู่ลงไป สุกจ้ะ มันเรียบร้อย ผักหวาน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกิน โอเค ปิดแก๊ส เรียบร้อย ซิม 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 ลืมบัตรกี้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากช่องสาวออมบ้านนาพาแซ่บหน่อยเด้อ พอฝากในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้า